สวัสดีครับ ขอบรรยายเกี่ยวกับบทบาทการเผยแผ่ธรรม ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน เป็นตอนต่อไป เกี่ยวกับปริศนาธรรมในเรื่องของการอุ้มไก่ ในช่วงปีพุทธศักราช 2496 ถึง 2500 หลวงปู่สวงจะเดินอุ้มไก่ชนไปเรื่อยๆตามหมู่บ้าน และถือเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านว่า ถ้าเห็นท่านจะต้องเห็นไก่ด้วย จึงได้รับการเรียกชื่อจากชาวบ้านว่าลูกตาเมือน เมือนเป็นภาษาเขมรแปลว่าไก่ ในช่วงที่ท่านอุ้มไก่เดินไปในหมู่บ้าน ท่านเจอไก่ที่ป่วยด้วยโรคห่ากำลังชักดิ้นชักงออยู่ ก็จะจับเอาไก่ตัวนั้นไปจุ่มน้ำแล้วก็ปล่อย สักครู่ไก่ที่ท่านจุ่มน้ำก็จะลุกขึ้นยืนสลัดปีก สะบัดตัวไปมาแล้วก็วิ่งปลอหายป่วยเป็นปกติ เป็นปริศนาธรรมซึ่งจะต้องขบคิดเพื่อหาข้อเท็จจริงที่แฝงเร้นอยู่ กับคำปริศนานั้นๆ ไก่เป็นสัญลักษณ์ของการขยันทำมาหากิน ไก่นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่คู่กับมนุษย์มาเป็นเวลาช้านาน เป็นสัตว์ที่ขยันเพื่อหาอาหารใส่ท้อง ตื่นดึกลุกเช้า ยังขันบอกเวลาคนแทนนาฬิกาปลุกด้วย สมัยก่อนคนยังไม่มีนาฬิกาใช้ คนก็ได้อาศัยไก่นี้ขันบอกเวลากลางคืน ถ้าได้ยินเสียงไก่ขันครั้งแรก คนก็จะรู้ว่าอีกไม่นานก็จะสว่าง ถ้าได้ยินไก่ขันครั้งที่สองและครั้งที่สาม คนก็รู้ว่าจะสว่างจริงๆแล้ว คนก็จะเตรียมตัว ตื่นและลุกจากที่นอนล้างหน้าล้างตา เพื่อออกไปทำมาหาเลี้ยงชีวิตและครอบครัว การอุ้มไก่ของท่านจึงเป็นปริศนาธรรม เป็นอันบอกให้รู้ว่า เป็นคนควรขยันทำมาหากิน ตื่นแต่เช้า เพื่อทำกิจธุระการงานต่างๆ จึงจะได้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ทำให้สามารถเชื่อมโยงกับหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา คือเรื่องหัวใจเศรษฐี หรือหลักธรรมิกถประโยชน์ คือประโยชน์ในปัจจุบัน 4 ประการ ซึ่งทำให้คนประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ประกอบไปด้วย 1. อุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความหมั่นขยัน 2. อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษา 3. กัลยาณมิตรตา คบคนดีเป็นมิตร และ 4. สมชีวิตา มีความเป็นอยู่อย่างเหมาะสม คนจะประสบความสำเร็จก็อาศัยหัวใจเศรษฐีดังกล่าวนี้ ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ